ผมมีแนวกลยุทธ์ในการทำการตลาดออนไลน์สำหรับปี 2024 เพื่อพยายามที่จะรักษาอัตราการเพิ่มของยอดขาย ให้มันได้ดีเหมือนเดิมจากปี 2023 นี้นะครับ วันนี้ผมอยากจะเล่ากลยุทธ์ที่ผมจะใช้ในปีนี้ ให้คุณฟังในวิดีโอตัวนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอแนวคิดกลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ในปี 2024 ที่ผมวางแผนที่จะใช้นะครับ และเพื่อจะเป็นไอเดียสำหรับแผนการตลาดของคุณด้วย เรามาเริ่มกันเลยครับ กลยุทธ์ข้อที่ 1 นะครับ attention จากที่ผมแอบไปทำการศึกษากูรูการตลาดหลายคน attention เป็นสิ่งที่เขาเน้นกันในปี 2024 และฟังจากเหตุผลมันก็สมเหตุสมผลและก็น่าสนใจ attention ในที่นี้คือความสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คุณจะมีวิธีอย่างไรที่จะดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ให้ได้มากที่สุดในปี 2024 เพื่อให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ของคุณ และนึกถึงแบรนด์ของคุณตอนที่เขาจะซื้อสินค้า นี่คือโจทย์การตลาดคลาสสิกที่ผมจะเน้นเป็นอันดับหนึ่งในปี 2024 เหตุผลก็คือการยิง ad ในปัจจุบันนะครับ คุณก็น่าจะรู้อยู่มันแพงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเงินโฆษณาหรืองบโฆษณาเท่าเดิมเนี่ย คนเห็นแบรนด์เราน้อยลงครับ ส่งผลให้ attention น้อยลงไปเรื่อยๆ และถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยแบรนด์ของคุณก็จะถูกลืมครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนเปรียบเสมือนนะครับ เหมือนกับกบที่อยู่ต้มอยู่ในน้ำร้อนครับ ยอดขายค่อยๆ ซึมลงเรื่อยๆ แบบที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วย เพราะว่าเรายังมีภาพความสำเร็จในอดีต เราทำเหมือนเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเราก็คาดหวังว่าผลลัพธ์จะเหมือนเดิม ซึ่งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ดังนั้นกลยุทธ์การตลาดของผมก็คือ ผมจะโฟกัสเรื่อง attention ให้มากที่สุดในปี 2024 และต้องทำอย่างไรเหรอครับ อันนี้คือคำถามที่ผมก็ยังไม่มีคำตอบที่ดีพอนะครับ สิ่งที่คุณที่ผมเนี่ยได้คุยกับทีมของผมก็คือ ผมจะลองทำ3เรื่องนี้ครับ เรื่องที่ 1 ที่ผมจะทำในการดึง attention นะครับทำคอนเทนต์เน้น attention มากกว่า reach คือไม่เน้นการเข้าถึงนะครับ แต่เน้นให้คนอ่านคอมเมนต์หรืออ่านโพสต์ของผม ดูวิดีโอของผม ดังนั้นการทำคอนเทนต์แต่ละแพลตฟอร์ม พวกผมจะดูธรรมชาติของแพลตฟอร์มนั้นๆด้วยครับ เพื่อให้เกิด attention ให้มากที่สุด เช่นเน้นการทำวิดีโอสั้นบน YouTube Shorts บน Facebook Reels ถึงแม้จะได้ยอดไลค์น้อย แต่คนตั้งใจดูวิดีโอสั้นมากกว่า เน้นการเขียนแคปชั่นบนโพสต์ สร้างภาพหน้าปกวิดีโอมีข้อความพาดหัว ที่ดึงดูด attention ของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราต้องการ จากที่คุณแกรี่คุณกูรูด้าน Marketing บอกไว้นะครับ attention is asset เมื่อคุณได้ attention จากกลุ่มคนที่คุณต้องการ คุณจะสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้หลังจากนั้นครับ เรื่องที่ 2 ที่ผมจะทำนะครับทำคอนเทนต์ให้มันถี่ขึ้นจำนวนมากขึ้น เพื่อเพิ่มการจดจำในแบรนด์ แล้วก็เพื่อสู้กับอัลกอริทึมของ Facebook YouTube TikTok ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผมจะ apply วิธีการสร้างคอนเทนต์นำเสนอเป็นวิดีโอให้มากขึ้น แต่ใช้เวลาในการสร้างน้อยลง เช่นถ่ายคอนเทนต์ตอนประชุมงานในหัวข้อที่น่าสนใจทำเป็นคอนเทนต์ซะเลย ให้ทีมงานทำวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับงานของเขาระหว่างการทำงาน เขาสามารถจะทำได้และสามารถจะผลิตคอนเทนต์ได้ถี่มากขึ้น โดยทุกคอนเทนต์เราจะวางธีมหลักว่าอยากให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ของเราเรื่องอะไรบ้าง เราก็จะรักษาธีมเหล่านั้นให้เหมือนกันทุกคอนเทนต์แล้วก็บนทุกแพลตฟอร์มด้วย และเรื่องที่ 3 เรื่องสุดท้ายที่ผมจะทำนะครับ คือผมจะวางคอนเซปต์ที่ผมจะให้กับ Marketing ของผม ผมถือว่างานส่วนหนึ่งและเป็นส่วนที่สำคัญด้วยของทีมงาน Marketing ของผมคือการสร้างคอนเทนต์และให้เขาคิดว่าตัวเองเป็น Content Creator เพราะว่าการเป็น Content Creator เนี่ยจะดึงดูด Attention ได้มากกว่าแบรนด์ วิธีนี้ผมจะให้ น้องในทีมเนี่ยกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซะเลย เพื่อจะสื่อสารข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับแบรนด์ขององค์กร ดังนั้นทีม Marketing ของผมต้องไปหาวิธีครับ เป็นการสร้าง creator ขึ้นมาอาจจะใช้คนในทีมของเขาในการเป็น creator เลย หรือไปร่วมงานกับ creator คนอื่นๆ เราจะใช้ creator ในการดึงดูด attention แทนที่จะใช้แบรนด์ของตัวเองครับ กลยุทธ์เรื่องที่ 2 นะครับ การสร้างแบรนด์โดยเน้นผลแบบ long term ต่อเนื่องจากกลยุทธ์ข้อที่ 1 นะครับ หลังจากที่เราสะสม attention ของกลุ่มเป้าหมาย โดยคิดเสมือนว่ามันคือการสร้าง asset หรือสินทรัพย์ให้กับบริษัท เราก็จะค่อยๆสร้างแบรนด์ให้อยู่ในใจอยู่ในความทรงจำของลูกค้า โดยมองว่ามันเป็นกลยุทธ์แบบระยะยาว เพื่อให้สินค้าหรือบริการของเรามีความแตกต่าง มีความสามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้ การสร้างแบรนด์เราจะโฟกัสไปที่ 2 เรื่องนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้นเคย แล้วก็เข้าใจในตัวตนของเราในแบรนด์ของเรา และทำให้ลูกค้าเห็นถึงคุณค่าความแตกต่างของสินค้าบริการของเรา ผมมีความเชื่อว่าทุกๆธุรกิจจำเป็นต้องสร้างแบรนด์ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นทุกธุรกิจขนาดเล็ก คุณไม่จำเป็นต้องสร้างแบรนด์ ผมคิดว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ยิ่งคุณตัวเล็กเท่าไหร่ คุณต้องทำให้แบรนด์ของคุณใหญ่มากขึ้นเท่านั้น เพราะลูกค้าไม่ได้ตัดสินใจซื้อจากราคาเพียงอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อเพราะว่าเขาไว้ใจคุณ เขามีความเชื่อมั่นในแบรนด์ของคุณในองค์กรของคุณ ยอมจ่ายแพงกว่าถ้าเขาได้สิ่งที่แตกต่าง แล้วก็ตอบโจทย์ของเขาครับ กลยุทธ์ข้อที่ 3 นะครับสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ในปี 2024 ผมจะใช้ AI ให้มากขึ้นในการทำการตลาดออนไลน์ จากกลยุทธ์ข้อที่ 1 นะครับ ที่ผมจะทำคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นถี่มากขึ้นเนี่ย AI จึงกลายมาเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการช่วยสร้างคอนเทนต์หรือช่วยทำคอนเทนต์ Generative AI อย่างเช่น ChatGPT Google Bard Bing AI Chat สามารถช่วยในเรื่องการหาไอเดียในการสร้างคอนเทนต์ ช่วยในการเขียนสคริปต์ทำวิดีโอแบบนี้นะครับ การใช้ AI มาช่วยสร้างภาพโฆษณาสร้างภาพแบนเนอร์ และยังสามารถใช้ AI มาช่วยวัดผลว่าภาพโฆษณาที่สร้างออกมาเนี่ยตัวไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน หรือถ้าเป็นการยิง ad บน Google Ads เนี่ยเราก็สามารถเลือกให้ระบบโฆษณาส่งได้แบบใช้ AI ของเขานะครับ เรียกว่า Smart Bidding เพื่อให้ AI ของระบบโฆษณาเนี่ยจัดส่งโฆษณาให้กับเราช่วยประมูล keyword ให้กับเราแบบอัตโนมัติ ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพว่าการใช้ AI มาช่วยทำการตลาดออนไลน์มันเป็นยังไงนะครับ และผมคิดว่าในปี 2024 คุณควรที่จะศึกษาและนำ AI มาช่วยทำการทำงานของคุณ เพื่อสร้างงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ต้นทุนต่ำลง แล้วก็ประหยัดเวลาทำให้งานออกมาได้รวดเร็วมากขึ้น และจะทำให้คุณเนี่ยชนะคู่แข่งที่เขายังไม่ปรับตัวเกี่ยวกับการใช้ AI อีกด้วย ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม ผมหวังว่าแนวทางกลยุทธ์ในการทำการตลาดออนไลน์ในปี 2024 ในวิดีโอตัวนี้นะครับ จะช่วยทำให้คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างสำหรับการทำการตลาดของคุณ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ